เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะติดตั้งยังไงครับ เริ่มต้นนะครับเราก็วางแผนการติดตั้งกันนะครับ เราก็สมมุติก่อนว่าเดี๋ยวเราจะบินจะเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเริ่มที่ตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ เราก็จะวางไว้ที่ตำแหน่ง หัวลำอย่างนี้นะครับ หลังจากวางแบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะต่อด้วยตัว Speed Control นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าปลั๊กไม่ถึงกัน นั่นก็เราจะรู้แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต่อไปเวลาเราติดตั้งเนี่ยเราก็จะต้องเอายัก เอาด้านปลั๊กหรือแจ็คมาอยู่ด้านนี้แทนนะครับ Speed Control จะวางประมาณนี้คิด หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต่อด้วยตัว Receive นะครับ เราก็จะวางไว้ประมาณนี้ Receive ถัดจาก Receive เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องติดตั้งตัว มอเตอร์นะครับ แต่มอเตอร์เนี่ยถ้าติดไปตรงนี้เลยเนี่ยมันอาจจะไม่แข็งแรงพอนะครับ เราก็จะใช้ไม้ของเราสองแผ่นที่เตรียมเอาไว้ตัวนี้นะครับ มาวาง แล้วก็อุปกรณ์สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือหนังสติ๊กนะครับจำเป็นมาก รัดหนังยางให้แน่นก่อน นะครับ ยึดด้านล่างเนี่ยให้มันเท่ากัน คือไม้อาจจะตัดไม่เท่ากันไม่เป็นไร เอาด้านล่างเท่ากันพอนะครับ แล้วก็วางให้พอดีกับตำแหน่งนี้ หลังจากนั้นเราก็จะต้องดูว่าสาย ตัวนี้นะครับ servo อันนี้ติดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขยับขึ้นมานิดนึง Servo arm stopper มาที่ horn เนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้กาวปืนกาวยิงแล้วแปะลงไปธรรมดานะครับ เราก็ดูว่าสายตรงนี้มาถึงไหมอ่ะตรงนี้ มาถึงตัว receive สายนี้ถึง receive ไหม อ่านี่ก็ถึง receive เพราะฉะนั้นเนี่ยการพ่วงสายอันนี้จาก speed มาที่ receive งั้นการพ่วงสายไม่มีปัญหาละ อันนี้ก็เป็นการวางแนวทางการติดตั้ง ก็มาเริ่มกันที่ตัวแท่นยึดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะรู สี่รูตรงมุมนี้นะครับ มาไว้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ร้อยน็อตตัวนี้ นะครับ ก็หาไม้สักแผ่นมาลอง ในการเจาะนะครับ ก่อนเจาะ ใช้ กาวร้อนนะครับ หนังกระติกออกก่อน แล้วก็ เราจะประกบทิศทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้กาวร้อนเนี่ย หยอดตรงรูที่เราคิดว่าเราอยากจะเจาะเอาไว้นะครับ ให้ซึมลงไปในเนื้อไม้ สองข้าง นะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง ก็หยอดเหมือนกัน ประมาณเอานะฮะ ตรงด้านที่เราจะเจาะรู ไม้มันก็จะ แตกแต่ว่าแตกน้อยลง อ่ะรอมันแห้งแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็แห้งครับ แห้งละ โอเคนะครับแห้งเสร็จเรียบร้อยก็เอามาประกบกัน รัดด้วยหนังสติ๊กเหมือนเดิม สองเส้นเพื่อไม่ให้เพื่อล็อกหัวกับท้ายไม่ให้มันดิ้นนะครับแล้วให้ด้านท้ายเนี่ยเท่ากัน โอเค เรียบร้อยเราก็ใช้ตัวสว่านมือเนี่ยเจาะนะครับตรงรูนี้ พอใกล้ทะลุก็ใช้ไม้แผ่นมาลองนะครับมันจะได้ไม่โดนไอ้ตัวนี้ของเรา ให้ทะลุเลยเวลาเราร้อยนี่จะได้เข้าออกง่ายๆนะครับ แล้วสองรูหลัง เจาะทั้งสี่รูเลยนะครับสี่ด้าน แล้วก็เอาน็อต <coughs> มาลองร้อยดูเลยนะครับต้องร้อยให้มันทะลุ เรียบร้อยทะลุหมดแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะ เอามาเจาะ เข้ากับตัว ลำของเรานะครับตัวนี้ นะครับเราเอาอันนี้ออก แล้วเราก็ เอามาทาบ กับตัว นี้นะครับ ให้ได้เส้นกลางนะครับกลางเป็นแนวตรงไปจนถึง ตรงหัวของลำเลยนะครับยึดตรงนี้ให้ เท่ากัน ที่มันเท่ากัน พอได้แนวเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้ตัว สว่านมือตัวเดิมเราเนี่ยแหละครับแทงลงไปเลย เจาะให้มันทะลุ รูที่สี่ โอเคมาร์กเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็น รูทั้งสี่รูแล้วนะครับทีนี้เราก็จัดการ เจาะให้ทะลุ นะครับใช้ตัวนี้เจาะลงไป ก็ เราก็จัดการเอาตัวนี้มาติดเลย แกะหนังที่ก่อนนะครับแล้วก็ ติดจากล่างขึ้นบน เอาสองชิ้นนี้ชิ้นนี้อยู่ล่างนะครับ ก็กลับข้างกลับข้าง น็อตร้อย อ่ะนะครับเรียบร้อยด้านบนด้านล่าง ดูข้างใต้กัน แล้วเราก็ใช้แหวน ที่เราเตรียมมานะครับ แหวนเล็กๆเนี่ยใส่ไป แล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้หัวน็อตกันคลายนะครับก็ไขเข้าไป แล้วเราก็จะต้องใช้ไขควงกับ คีมช่วยกัน เพราะว่ามือหมุนไม่ไปแล้วนะครับ ด้านนี้ใช้ไขควง ด้านนี้ใช้คีม ล็อก แล้วก็ขันจากข้างหลังครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้ที่แข็งแรง ใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ติดตั้งตัว มอเตอร์นะครับ เราก็ เล็งแนวไว้ว่าจะวางมอเตอร์ประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ โอเค สมมติประมาณนี้นะครับ พอได้ให้มันเป็นเส้นตรงเนี่ย เราก็ ใช้ตัวนี้ เหมือนเดิมนะครับ สว่านมือเจาะนำนิดเดียวนะครับ ให้ได้ รูเวลายึดน็อตจะได้ง่ายหน่อย เอาสอง สองจุดพอนะครับ ซ้ายบนกับขวาล่างให้อยู่ตรงข้ามกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลองไขและเช็คดูว่า มันตรงไหม หรือมันเบี้ยวนะครับ แล้วก็มีใส่ เรียบร้อยนะครับ เราก็ดูดีว่าตรงไหมนะครับ เล็งแนวมานี้ตรงหรือเปล่า ใช้ได้นะครับ แล้วก็มาดูแนวนี้ นะครับว่า มันเชิดไปกระดกขึ้นหรือกระดกลงหรือเปล่า อ่าอันนี้ก็พอดี เป็นไง เอาละเราได้สองรูแล้วทีนี้เราก็ ทำสอง รูที่เหลือเลยให้เสร็จเลยทีเดียว เอาละเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งเรื่องนะครับ ต่อไปก็คือการติดตัว Receive กับ Speed เราก็ใช้เทป ใยสับปะรดก่อนเพื่อไม่ให้ Receive เรา มันต้องสัมผัสกับความร้อนโดยตรงนะครับ วัดความยาวเท่านี้ ประมาณเท่านี้ จะพับหัวไว้นิดนึงนะครับ เวลารื้อเนี่ย เราจะดึงรื้อจากตรงนี้เลยนะครับ พับตรงนี้เพื่อจะได้เปิดออกมาได้ เท่านี้ เราก็ตัด ก็ติดเข้าไป เอาละ ยิงกาวร้อนเราก็ยิงบนนี้นะครับ แล้วเราก็แปะ เวลาที่เรา จะถอดเราก็แกะตรงนี้แล้วดึงฟึบออกมา ตัวนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ อ่า สปีดเหมือนกันนะครับ เราก็ทำไปด้วย Receive แล้วก็ เราก็แปะให้อยู่ตรงกลางนะครับ ชิดกับขอบสีขอบตรงนี้ไปเลยนะครับ แน่นละ ต่อไปก็ตัวสปีดนะครับ ทีนี้ก็มาต่อสายนะครับ สายการต่อสายนะครับ ก็เอาตัว <coughs> เมื่อกี้เนี่ย เนื่องจากว่าตัวนี้ติด servo ไปแล้ว เดี๋ยวทำให้ดูคร่าวๆ servo เนี่ยเราจะเล็งไว้ที่ตรงประมาณชายปีกนะครับ ชาย aileron ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะพับขึ้นได้ วิธีการเนี่ยปกติก็จะเล็งไว้แถวๆห่างมาประมาณไม่เยอะมากนะครับ เราวัดให้ดู ประมาณ สี่ห้า เซนนะครับ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางจากตรงนี้ถึงถึงตรงนี้ aileron ของเขาเนี่ยจะถึงตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ย ก็จะใช้ตรงประมาณกลางๆ ค่อนไปทางปลาย แล้วก็เจาะรู แล้วก็ใช้ตัว ฮอนนะครับ ฮอนก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาเราเจาะรูเนี่ย เราก็จะใช้ตัวเทปใยสับปะรดตัดแล้วแปะลงไปก่อน เห็นไหมครับข้างๆ เดี๋ยวซูมให้ดู ก็จะติดใยสับปะรดลงไปก่อนกันฉีกนะครับ แล้วก็เจาะ หลังจากนั้นนี่ก็เอาตัวฮอนเนี่ยใส่นะครับ แล้วด้านนี้ก็ร้อยจากด้านใต้ข้างหลังเนี่ยขึ้นมา มันก็จะล็อกกัน อ่ะ มันก็จะล็อกกันแบบนี้ ตรงนี้นะครับ ซึ่งปัญหาของฮอนเนี่ยเวลาใช้ไปเนี่ยมันจะหลวมนะครับ ก็จะใช้วิธีการหยอดตัวกาวปืนกาวเนี่ยเข้าไปก่อนแล้วก็ติดอีกทีหนึ่งมันจะได้แน่นนะครับ ก็ใช้ปืนกาวเมื่อกี้แหละครับที่ใช้ ส่วนตัวนี้เราก็เล็งแนวดึงแบบนี้นะครับ ตำแหน่งของตัว servo เนี่ยถ้านับจากตรงนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยขึ้นมาตรงนี้คือเจ็ดก็คือหนึ่งในสาม ขึ้นจากตรงนี้ขอบนี้ถึงตรงจุดนี้ จุดนี้ถึงจุดนี้เจ็ดเซนนะครับ servo ตัวนี้ก็ยาวสองเซนสองเซนครึ่งแค่นี้เองนะครับ ติดมา แล้วก็ลองเหวี่ยงแขนมันดูว่าติดอะไรไหม ก็ไม่น่าจะติดอะไร ใช้งานได้ปกติ เอาล่ะ ทีนี้ก็ติดตั้งเสร็จเราก็มาเดินชุดไฟกันนะครับ ชุดไฟเนี่ยเราก็เอาตัว servo ข้างซ้ายเข้าที่ช่องหนึ่ง เอาสีดำนะครับ มันจะมีสีดำหรือน้ำตาลเนี่ยลงข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นของฟูตาบ้านะครับ ซ้ายเข้าหนึ่ง แล้ว servo ตัวขวาตัวนี้เข้าช่องที่สองนะครับ แล้วก็เอาตัวสายจาก speed control นะครับ สีดำงานเอาลงเข้าช่องที่สามลงล่าง เดี๋ยวค่อยเก็บความเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ต่อให้เสร็จกัน แบตเตอรี่ การติดแบตเตอรี่แนวนี้มันก็จะได้ประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเวลาเราเล่นไปเนี่ยหัวหนักหัวเบาเราจะใช้วิธีสไลด์ขึ้นสไลด์ลง ถ้าหัวเบาเราก็ดันแบตเตอรี่ขึ้นมาข้างบนหน่อยถ้าหัวมันหนักบินแล้วหน้ามันทิ่ม เราก็ดึงมาขยับลงหาหาแนวได้นะครับถ้าได้แนวที่ดีแล้วเราก็ mark เอาไว้ อันนี้ล็อกไว้ก่อนแล้วก็ ต่อไปก็ต่อสายนะครับการต่อตัว speed จะมีอยู่สามสายนะครับ อันกลางเนี่ย ต่อเข้ากับสีเหลืองของมอเตอร์เสมอนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่มีสาย สายไม่มีสีเนี่ย ผมทำคลิปอีกคลิปไว้แล้วนะครับเรื่องวิธีการปัญหาต่อมอเตอร์แล้วหมุนผิดทางลองไปดูที่คลิปนั้นก็ได้ไม่ยาวมากนะครับต่อเหลืองเข้าตรงกลาง หลังจากนั้น มันเหลือแดงกับดำเราก็ต่อไปก่อนนะครับนี่แดงเข้ากับแดงเดี๋ยวแค่ดูว่าใบพัดหมุนถูกทางหรือเปล่านะครับ ดำ นะครับใบพัด โอเคทีนี้เราก็ test นะครับเราเปิด ทำลำใหม่มาตัวหนึ่งอันนี้ใช้รีโมทฟูตาบ้านะครับรุ่น ที สิบ เจ ไป อันที่ว่างๆอยู่ อ่ะอันนี้ โมเดลที่ยี่สิบนะครับก็ แล้วก็ Receive ใช้เป็นรุ่น S Plus Air ก็เปลี่ยน Receive Air อ่ะเรียบร้อยรีโมทพร้อม แล้วก็ต่อชุดไฟดู อ้อลืม ก่อนต่อชุดไฟนะครับถอด arm ออกมาเลยนะครับยังไม่ต้องใส่ ถอด arm เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เปิดได้นะครับ โอเค ถือลอยขึ้นมานะครับ เราโยกไปดูว่า servo ทำงานหรือยังทำแล้วนะครับ เอาล่ะทีนี้ก็มาดูมอเตอร์นะครับมันจะต้องหมุนไปทิศนี้ คือตามเข็มนาฬิกา ก็เร่งเบาๆดู อ่าโอเคถูกทิศใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้พอถูกทิศเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็คือใส่ arm ให้เรียบร้อยนะครับ arm เราก็ตั้งให้ได้ ตรงขึ้นมาเก้าสิบองศานะครับ ถ้ามัน ตั้งแล้วมันไม่ตรงนะ มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวาไปหน้า หรือหลังนิดหน่อยเนี่ย เราไปแก้ตรง sub trim นะครับ ใช้เมนู sub trim ปรับขา arm เนี่ยให้ตั้งฉากขึ้นมา นี่ก็ลองโยกดูนะครับ ลองโยกรีโมท ถ้าซ้าย ซ้ายต้องยก อ่า มีผิดข้าง ถูกไหมฮะ อ่า ตอนนี้เมนู ตอนนี้ ยังใช้ไม่ได้นะครับ ผิดข้าง เดี๋ยวเราไป ดูต่อ นะครับ เรื่องการตั้งค่า รีโมทแล้วกัน ในส่วนของ servo นะครับ เรายึดด้วยกาวเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะรวมได้นะครับ งั้นวิธีการทำให้แน่นขึ้นเนี่ย ก็จะใช้ตัว cable tie นะครับ รัด รัดตรงนี้ลงไปนะครับ เราก็ใช้ตัว สว่านมือเล็กๆเนี่ยนะครับ เจาะนำ ให้พอดีกับตรงนี้ ชิดแนว ยึดแนวประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจาะลงไปเลยให้ทะลุ แล้วเราก็ใช้ cable tie ร้อยนะครับ แล้วก็ทำข้างซ้ายเหมือนกัน ด้วย cable tie ครับ เรียบร้อย ส่วนที่เหลือจากนั้นก็คือการจัดการเรื่องความสวยงามนะครับ ก็ เราก็เดินสายตรงนี้เก็บให้เรียบร้อยใช้ตัว เทปใยสับปะรด ติดนะครับ เสร็จเรียบร้อย Tawan Review สวัสดีครับ